สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับชายชาตรีเจ้าเก่าครับ เอ่ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเขียนกระสือกัน กระสือกระหังครับ เราจินตนาการออกมา ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ ปกติกระหังเนี่ยมันจะ มันจะแก่ แต่เราเอาเป็นหนุ่ม ให้มันสวยงามครับ นะครับ ให้เป็นหนุ่มเป็นสาวผู้หญิงก็ สือก็สาวพระเอกกระหังเราเอาเป็นพระเอกไปเลย อันนี้เป็นปกนะครับ ไม่ใช่เนื้อใน กระหังก็ จะชูนิดหน่อย ตามสไตล์ ของผู้ชาย ทั่วไป ครับ เป็นปกนะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นเนื้อในเพราะว่า เนื้อในนี่ผม ผมจะยังไม่ทำ เอา เป็นหน้าปกก่อน ครับ ถ้าเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็ มา แต่งเติมอะไรพวกนี้ได้อีก การทำงานถ้าเราย่นระยะมันนะ มันก็ไม่ไม่ ไม่เหนื่อย นะครับ เอาปากกาช่วยก่อน แต่ก็คุ้มนะครับมันมันไม่ มันไม่กี่บาท ถ้ากดมากๆมันก็สึก หัวสักการะมันก็สึกมัน มันเป็นสักการะมันไม่ใช่เด็ก ถ้าเป็นหัวลอตติ้งแบบสมัยเก่ามันก็ ช้าหน่อยแต่มันก็กัดกระดาษ ถ้าชอบจะทำอาชีพเสริมก็ ก็ดีครับ ก็ต้องฝึก ฝึกนะครับ อันนี้เราก็จินตนาการขึ้นมา ให้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวก็ ก็สนุก เขียนผีไทยๆดีแล้วครับ เพราะว่า บ้านเราก็ อ่านแต่ ผีไทยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผี ผีอย่างอื่นมันก็ไม่สนุก อันนี้ เราก็สมมตินะครับ คือ จะไม่จริง เราก็ใส่ให้มันดูสวยงามครับ อย่าไปคิดมาก เฮ้ยให้กระสืออย่างงูอะไรเงี้ย คือเราใส่ให้มัน ภาพมัน balance กันครับ ให้มันไม่ ไม่ว่างครับ เนื้อที่มันยังใส่ได้แล้วก็ใส่ลงไป พอใส่ก็ดูหน่อย ดูว่ามันเหมาะสมไหมอะไรเงี้ย ครับ เราอาจจะใส่ไว้ให้ดู เพียงพิลึกเนี่ย สมมตินะครับ สมมติ อย่าไปจริงจังกับมันครับการ์ตูน จริงจังก็ไม่ต้องเขียนครับมัวแต่นั่ง คิด คิดโน่นคิดนี่ออกคิดออกมามันก็ ทำให้เราท้อได้ นี่เราเขียนออกมาเป็นสไตล์ของเราก็ก็น่าจะดี สไตล์ไทยๆแบบดู เขียนเจ้ากระหัง อันนี้ก็เป็น เป็นหนุ่มหล่อ จริงๆแล้วมันก็เป็นคนแก่ เป็นผีเลยครับตอนนี้เรา มาประยุกต์นะให้มัน สนุก ให้มันเป็นชายหนุ่ม เพราะกระสือมันยังเป็นสาวสวย การ์ตูนอย่าไปคิดมากครับคิดมากครับ ก็ไม่ต้องทำงานกันแล้ว คิดมากก็ เสียเวลามาก เรามาเน้นเรื่อง รูปพอไปได้ก็ ก็จะได้ครับ ตอนที่ผมหนุ่มๆ หัดใหม่ๆ มันก็ยังใช้ไม่ได้หัดใหม่ๆมันก็ ไม่ได้ก็ทิ้ง อย่าไปอย่าไปแพ้มัน แพ้มันก็ เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีงานทำแล้วอะไรแล้ว เราจะทำเป็นงานอดิเรกเนี่ยเหมาะแล้ว ผมก็อยากจะเขียน ขายเหมือนกันแต่ว่า มันคงไม่ไหวแล้วมัน แก่แล้วครับ เอาเวลามา ทำ แนะแนวให้น้องๆที่อยากเป็นนักเขียน แต่การเป็นนักเขียนพอเป็นแล้วมันก็ภูมิใจนะครับ อย่างน้อย ใครไม่ภูมิใจเราก็ภูมิใจของเราคนเดียว เราให้ความสุขคนทั้งประเทศ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ที่จะหาขึ้นมา ไปไหนก็ อยากมีคนรู้จัก คนพอคนรู้จักก็ ชื่นชมเรา ก็ นี่นะครับ มันก็ได้ความภาคภูมิใจนิดหน่อย เพราะเราให้ความสนุกกับคนทั่วประเทศ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ น้องๆหลายคนที่ผมเคยคุยเขา ผมก็บอกว่ามีเวลาแล้วมีโอกาสแล้วก็ทำให้ดี อย่าเผางาน ครับ คนเชื่อเขาก็สบาย ถ้าคนไม่เชื่อก็ ก็ปล่อยครับ เพราะผม ทำมานานมาก คือ เขียนการ์ตูนอย่างเดียว ไม่ได้ประกอบอาชีพอย่างอื่นเลย นี่เราต้องทนมากๆครับ เราต้อง คิดอยู่เสมอว่าเรา เรามาถึงจุดนี้แล้วเรามีครอบครัวแล้ว เราต้องรับภาระอะไรอะไร เราต้องคิดจุดนี้ให้ได้ครับ ก็ ก็เป็นการดีครับ เป็นกำลังใจที่จะ หยุดเขียนก็มี มีลูกมีเต้าก็ได้คุยกันก็ มีความสุขครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ภูมิใจเรา ทำงานแบบนี้ เลี้ยง ครอบครัว ก็ภูมิใจครับ แต่ผม ตั้งใจทำงานนะ พอ วัยหนุ่มเลิกแล้วก็มา จริงจังกับงาน ที่มีเงินให้เรา ก่อนนอนผมหลับไปด้วยการ นึกถึงการ์ตูน ทุกคืนครับ จนกระทั่งแก่ก็ ใครมา ใครมาให้เลิกก็ไม่ได้ครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร ผูกพันไปหมด เลยก็ให้เรามี กินมีอยู่อะไรพวกเนี้ย ใครเขียนผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ จะทำก็รีบทำไปเลยครับ อย่าช้า มีเวลาก็ เอาเลย รัวเลย อย่าไปสนใจอะไรก็ทำไปเลย ใครจะว่าจะอะไรก็ ไม่รู้ไม่ชี้ทำไป เราไม่ได้ไปเที่ยวเรานั่งอยู่กับโต๊ะ เขียนการ์ตูนถ้าไม่สำเร็จเทเมาก็ มีโอกาส สูง ที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับ ผมก็ไม่ได้คุยนะแต่ว่าผมคิดว่าผมนะ ประสบแล้วซึ่งความสำเร็จ ที่ผมเพียรพยายามมา ตั้งแต่เด็ก ใช้เวลาก็เยอะพอสมควรนะครับ อัดคลิปก็ ใช้เวลาเยอะ เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าก็ต้องเจอกันใหม่นะครับเพราะว่า จะยาวเกินไปแล้ว ครับ คลิปหน้าผมจะมาต่อลงแล้วนะให้ดู ขาวดำ ทาก็ ตาก็ลงไปเลย ที่ผมมาเขียนก็ เขียนเขียนคนเดียวนะครับดูแบบ เจอคนดูถูกก็เยอะ ผมไม่สนใจนะ ครับเดี๋ยวก็สวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวต่อคลิปหน้า เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวลงเยอะ สวัสดีครับชายชาตรีครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ